อารมณ์จมกับอดีตคืออารมณ์หายนะ คุณกำลังลากอดีตมาสร้างปัจจุบัน เมื่อวานคนดูน้อยหน่อย ใจแม่งเสียวันนี้จะดูกูกี่คนวะ แล้วพออีกวันหนึ่งคุณดันลากอารมณ์นี้ ลากไปด้วยในอีกวันหนึ่งอารมณ์จมอดีต เรื่องเมื่อวานปล่อยมันไป กดกล้องไลฟ์ใหม่ สรุปคือฉันเป็นคนขายดีดังนั้น ฉันจะไม่ลากอดีต วันนี้ฉันจะตื่นมา แล้วอยู่กับวันปัจจุบัน แล้วสั่งให้ทุกวันคือวันเงินเข้า และถ้ามันจะไม่เข้า วันนี้พรุ่งนี้มันก็เข้า และถ้ามันจะไม่เข้าพรุ่งนี้ มะรืนนี้มันก็ต้องเข้า ถ้าไลฟ์นี้มันยังขายไม่ได้ ไลฟ์หน้าต้องขายได้ ถ้าไลฟ์หน้ายังขายไม่ได้ ไลฟ์ถัดไปมันต้องขายได้ แล้วในที่สุดมันก็ขายได้ เพราะคนขายดีไม่หยุดทำแม้วันที่ขายไม่ได้ และไม่สนใจเรื่องเมื่อวาน ไม่มีอารมณ์จมอดีต แต่คนที่มันหยุดทำไว้ซะก่อน เพราะมันจำได้ว่าเมื่อวานในไลฟ์สดคนดูหนึ่งคนครึ่งและขายไม่ได้ มันเอาความกลัวลากไปด้วย พอเปิดไลฟ์ใหม่ มันเอาผลลัพธ์ของเมื่อวาน มาใส่หัวรอไว้ก่อนแล้ว อย่าลากอดีตมาทำลายปัจจุบัน